ครับและมาในท่าที่ 2 ครับผมอันนี้ก็คือผมบอกเลยว่าคุณสามารถทำได้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ยิมนะครับนั่นคือท่า bent knee calf raise ครับซึ่งก็จะมี 2 มุมหลักๆด้วยกันครับคือคุณสามารถยืนในท่า squat ได้นะครับให้คุณยืนในท่า squat ใช่ไหมครับเสร็จแล้วย่อขาลงนะครับและเราจะทำการเขย่งเท้าขึ้นปุ๊บแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใคร balance ไม่ดีนะครับกล้ามเนื้อน่องไม่แข็งแรง หรือว่าทำได้ไม่ถนัดครับผมคุณสามารถใช้กำแพงเป็นตัวช่วยได้ครับนั่นคือการที่คุณนะครับอยู่ในท่า air chair นะครับลักษณะนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการเหย่งเท้าขึ้นปุ๊บนะครับผ่อนลงหายใจเข้าขึ้นค้างไว้1วินาทีหายใจออก ลงหายใจเข้าขึ้นค้างตึมหายใจออกนะครับท่านี้อาจจะมีความเมื่อยของต้นขาด้านหน้าบ้างนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับนี่คือหนึ่งในท่าที่ทำให้คุณมีกล้ามเนื้อน่องที่แข็งแรงนะครับผมและที่สำคัญเลยคือตัวของ quad จะทำงานร่วมด้วย คุณก็จะกลายเป็นนักวิ่งที่มีความแข็งแกร่งเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองครับผมดังนั้นนะครับนี่คือกล้ามเนื้อชิ้นแรกนะครับที่สายวิ่งส่วนใหญ่มองข้ามก็ฝึกกันเยอะๆครับผมรับรองเลยว่าคุณจะสามารถวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นแน่นอนอันนี้การันตีเลยครับ